สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พบกันกับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel ครับมื้อนี้ พาลูกสาวครับน้องเดียนะครับ น้องนาเดีย
สวัสดีจ้าเดียจ้า
ครับผมมื้อนี้น้องนาเดียครับผม มาบ้านครูตั้มครับมื้อนี้ครูตั้มนัดให้มา ซ้อมพื้นฐานการร้องเพลงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ครูตั้มสิฝึกให้ ลูกศิษย์ผู้หลาครับสวัสดีครับผมครูตั้มครับ
สวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับโอ้มาฮอดมาถึงแล้วครับผม
ครับมาฮอดจอดถึงแล้วมื้อนี้
ครับ มื้อนี้ครูตั้มสิพา น้องนาเดีย ฝึกร้องเพลง
ฝึกพื้นฐานนะครับฝึกพื้นฐานก็คือ การจับไมค์การออกเสียงนะครับควบกล้ำ
อืม
แล้วก็การเก็บคำ
เก็บรายละเอียดของเพลง
แม่นครับ
อืม
นะครับคือ เดี๋ยวสิได้มารับชมตามคลิปครับพี่น้อง
ครับผมครับเดี๋ยวพี่น้องติดตามผลงานเลยครับผม
ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ FC ครูตั้มนครินทร์นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC น้องนาเดียนะครับ เมื่อนี้นะครับพอดี ทางด้านลูกศิษย์นะครับผู้หลานะครับเนาะน้องนาเดียนะครับสวัสดี
สวัสดีจ้าเดียจ้า
ครับน้องนาเดียเพิ่นก็ได้มาฮอดบ้านฮอดซองของผมนะครับเนาะมื้อนี้มีโอกาสนะครับได้ สอนร้องสอนรำนะครับถือว่าเป็นการ สอนร้อง ขั้นพื้นฐานนะครับสอนการจับไมค์แล้วก็ สอนควบกล้ำ รอเรือนะครับลอลิงนะครับแล้วก็การเก็บคำรายละเอียดของเพลงนะครับเนาะถือโอกาสนะครับสอน เป็นบทแรกเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับ การจับไมค์ซะก่อนนะครับ การจับไมค์นะครับ คืออันดับแรกนะครับขั้นตอนแรกนะครับการจับไมค์นี่ ถ้าแม่นเฮาจับนี่เฮาต้องจับให้ถูกวิธีครับ บางคนจับบ่ถูกวิธี นะครับจับไมค์บังหน้าตัวเอง บางคนจับไมค์บังหน้าเจ้าของนะครับมันสิให้เสียบุคลิกในการร้องเพลงนะครับหรือว่าพี่น้องเพิ่นมา ฟังหมอร้องหมอลำหรือมาฟังศิลปินมาเบิ่งศิลปินเพิ่นก็สิบ่เห็นหน้าเห็นตาได้เฮาเนาะการจับไมค์ที่ถูกวิธีห้ามจับบังหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับจำไว้ให้ดีนะครับห้ามจับบังหน้าตัวเองนะครับตัวนี้คือการจับไมค์ที่ผิด ตัวนี้90องศา แต่ว่าการจับไมค์ที่ถูกวิธีนะครับเราต้องเอียงลงครับ เอียงลงประมาณ 30 ถึง 40 องศา ห่างจากปากนะครับห่างจากปาก ประมาณ2นิ้ว 2 นิ้วพอดีครับ ห่างจากปาก2นิ้ว นะครับ นี่คือการจับไมค์ที่ถูกวิธีนะครับพี่น้องจำไว้เด้อ ถ้าแม่นคนพลังเสียงเบา ถ้าคนที่พลังเสียงเบาเราก็ขยับมาเข้าปากอีกนิดนึง นะครับจากเข้าขยับออก2นิ้วนะครับเขาก็ขยับเข้าไปอีกใกล้ปากนิดนึงเพื่อ จะ ให้มีพลังเสียงขึ้นนะครับสำหรับคนที่เสียงค่อยนะครับ มันก็สามารถเพิ่มพลังเสียงให้เฮาขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ โดยบ่ต้องงอมิกนะครับ เดี๋ยวสิให้น้องนาเดียนะครับ ลองจับไมค์ซะก่อนนะครับเนาะสมมติว่าไมค์ตัวนี้ไม่เป็นไมค์สายเดี๋ยวสิถอดออกจักหน่อย ตัวนี้สมมติว่าเป็นไมค์ลอยเนาะ เดี๋ยวให้น้องนาเดีย ลองจับดู การจับไมค์ที่ถูกวิธี การจับไมค์เนี่ยหนูยืนตรงๆเนี่ยการจับไมค์เฉียงอยู่ประมาณนี้ นี่คือประมาณ40 องศาครับ 30 องศา 40 องศาพอดี นะครับสำหรับคนที่จับไมค์แต่ถ้าเป็นลักษณะของพิธีกรนะครับเขาจะอยู่ประมาณ 30 องศา นะครับ คือวิธีการจับไมค์ครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับของการจับไมค์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ผ่านพ้นไปสำหรับการจับไมค์แล้วก็ลักษณะของการจับไมค์นะครับ ลักษณะของการจับไมค์สาย สมมติว่า พี่น้องไปพ้อเขาเรียกว่า เหตุการณ์แบบว่าการใส่ไมค์สายครับ เนี่ย การใช้ไมค์สาย คือ เราไม่ต้องปล่อยลงมาเลย เราต้องจับตัวนี้มาด้วย เอามาแนบข้างลำเอวตัวเอง เอาหนูจับดูปึ๊บมือหนึ่งนี่ หนูก็ต้องจับสายออกมาเพีย หนูจับสาย สมมติว่าไมค์แบบนี้ มันป้องกันการไอ้สายไมค์มันหลวม ตัวนี้คือเวลาหนูก็ต้องจับอยู่ประมาณนี้ปึ๊บ เนี่ย ตัวนี้คือไมค์สาย ถ้าเราปล่อยไปเลยปึ๊บ มันก็สิเป็น สายมันก็สิคล้ายๆว่า มันอาจจะสายมันอาจจะเคลื่อนนะมันอาจจะเคลื่อนได้ นะครับ แต่เราจับไว้นี่คือป้องกันการ หนึ่งเวลาเราเหยียบเราหยังจั่งซี้นะมันจะทำให้ไมค์มันจะไม่สะดุดเสียงมันจะออกตลอดลองจับดู นี่คือการจับไมค์ครับ เบื้องต้นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่ เสียงเบานะครับ คนที่เสียงเบาเราสามารถขยับเข้าไปใกล้ปากได้อีก แต่ถ้าคนที่เสียงพลังเสียง แห้งนะครับ เราก็ออกมาประมาณ 2 นิ้ว ได้ นี่คือการจับไมค์นะครับเนาะผ่านพ้นไปสำหรับการจับไมค์นะครับ